โอเคได้
เต้ลงมาเต้
ไหน
ฆาตกรกระจอก
ดูซิ
เต้
ฆาตกรกระจอก
เฮ้ยมึงปากดีมั้ยเดี๋ยว
เอ้าก็พี่ กระจอกจริงๆอ่ะ
<laughs> อ้าวเต้ไม่ลงมาเฉยเลย
กลัวแทบตายเหมือนเปล่า
ลง มาลง
ซ่อน
มา
หรือว่าชื่อลงมากับลงแล้วก็มากับมาเอ๊ะ
ฮะฮะฮะใช่เหรอ
ใช่เหรอ
อีก 53ก็จะเลื่อนแรงแล้ว
ไอ้จ้า
skill judgment คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ตอนนี้ผมเป็นไม่รู้เหมือนกันเปิดไว้ก็พอพี่
น่าจะเป็น no perk no skill หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นการวัดแต้ม
เดี๋ยวนะกูได้ perk อะไรมาวะเนี่ยอ๋อ
อ๋อ ไม่แรงใช่ไหม
perk นี้
อ้าว อ้าวทำไมไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อรู้ละได้ perk อะไรมา perk ที่ฆาตกรจะ slow อีก
Hello, motherfucker.
ช่วยกูด้วย
เอาเดี๋ยวโอ้โหพี่รีบเกินไป
มือใหม่จริงไหมเนี่ย
รีบเกิน
ไม่มัดใจ
Fuck Extreme อะไรวะน่ะ
มักใครอ่ะ
FUX ไม่ใช่
ฟักไข่
F
ไม่เจอใครเลยอ่ะ
ผมอยากตื่น
Hello, motherfucker.
แล้วทุกคน
<laughs>
ชีเดียวสงสาร
เอาคือกดชี้สามารถอันนี้ล่องหนได้เหรอ
ใช
มัน่เป็น
อ๋อ
perk แล้วแต่ perk
อย่าไปบอกนะว่า อย่าไปบอกความลับ อย่าไปบอกความลับนะขอ
อย่าบอกพี่โอ้แย่ว่ะ เดี๋ยวเขาก็สังเกตเพื่อนหรอกโอ้โหเดี๋ยว
มีคนชุบกันแล้วอ่ะ
double kill เลยเหรอเย่ ภาพ แฟกแมนแล้วเว้ย
Hello, motherfucker.
เออแม่งอีกอันเลยพี่มาเอาเองพี่เอาเองพี่เอาเอง พี่มาแล้วพี่เอามาแล้ว สวัสดีครับ
รู้สึกว่าผมรอดว่ะ
เหลืออีก3 generator เลยเหรอ
5 ดาว fragment อ๋อโอเครู้แล้ว perk นี้มันจะเร็ว กว่า perk อื่น
เราเข้าใจว่ามีคนกำลังโดนมีคนกำลังล่อตีนอยู่ใช่ไหม
ใช่
พี่จริงๆนะ
แล้วพี่กำลังจะตายแล้วใช่ไหม
ผมเนี่ย จริงๆผมห้ามจุกเว้ยเพราะว่า
ใช่
perk ผมอ่ะมันจะปั่นไฟภายใน10 วิ ไม่ก็ 15 วิ
ไม่คุ้มเลยผ่านไปไม่10 วิ
แม่งคุ้มเลย
Oh shit. Here we go again.
อื้อหือหูซ้ายเต็มๆเลย
<laughs> บุ้มเลยไหม
เออแต่มีข้อแม้นะข้อแม้คือแนะนำลดเสียงคอมด้วยเพราะว่าผมกรีดดังมาก
ไปแล้วไปแล้ว
ทำไมเร็วจังวะ
บอมชิกาบอมบอมบอมชิกาบอมบอมบอม
ล่วงเลย ล่วงเลย
บอมชิกาบอมบอมบอมชิกาบอม
มันมีเครื่องนึงอ่ะใกล้ปัดใกล้ปัดเสร็จแล้วอ่ะ
บอม คลากันโนเอ้ย
หาใครไม่เจอเลยอ่ะ
ทางนู้นเหรอ
บึ้ม
ทางเราขอไม่ทำการต้อนรับฟิล์มเพื่อภายในเวลานี้
ปั่นแล้วหนึ่ง
กำ จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวมันตามหลัง
ชุบ
ชุบอยู่
กูปะเนี่ย
หน่อยชุบทีมีใบ
ชุบไทยมีดีเฮ้เฮ้ชุบไทยมีเฮ้
ชุบไทยมีบัว
อยู่ไหนกันอ่ะ
เฮ้ชุบไทยมี
เฮ้ยหาไม่เจอจริงๆเนี่ย
มันตามกูบอกว่าวะเนี่ย
มาที่ชุบสิ
เสียงมันอยู่ใกล้ๆนะ อ๋อนี่ไง
Hello, motherfucker.
มีใบเฮ้
<laughs>
ชุบซีมีใบเฮ้เฮ้ชุบไทย ไม่มีคนตายหนึ่งเอ
มันมีอ๋อ particle สีเขียวเนี่ยคืออะไรอ่ะก็คือ
ก็คือมีคนชุบ
มีคนชุบเหรอ
เออ ใช่ไหมแบบนี้ป่ะ
มันจะไม่บอกเหรอว่าไอ้ว่ามันชุบที่ไหนอ่ะ
มันจะขึ้นนะครับว่ามันเขียวๆตรงไหน
Going อ่ะ going อ่ะ
เออวิ่งตรงไหนเออ
เอฟฟิกโก
ไม่เห็นเลยนะ
going ตรงนั้นอ่ะ
อุ้ย
โอ้ มันตอนนี้มันเย็นปากที่ผายเลยสัส
มีคนตีกูเฉย โอ้ย มาอู้ใส่กูอยู่นั่นแหละ
<laughs> เมื่อกี้ผมแกล้งฆาตกรด้วย อ้าว
กูรีบหันหลังเลย
อ้าว
ติดบั๊กอะ
อ้าว
<laughs> มือใหม่
พวกคุณเป็นมือใหม่กันใช่ไหม
กูอยากจะรู้ว่ามือใหม่
โอเคทุกคนนี่คือที่ฟังของผมดูนะ
เซิน คำถามคือมือใหม่เซินเจิ้นใช่ไหม
ชุบผมด้วยนะ ไปที่อื่นไปที่อื่นไปโซนอื่นแยกทางกันชุบกูชุบกูชุบกูแล้วก็มีคนตายแน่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 
อย่าไปทางนั้น กูว่างั้นนะ <laughs> กูว่างั้น
กูยังไม่อยากตาย
นะหาที่ชมมันหนึ่ง
Surprise, motherfucker.
หูซ้าย
มึงชุบที่เดียวก่อนเลยเฮีย ชุบกูเลยชุบเลยชุบกูเลยชุบกูเลย เร็วเร็วเวลามีไม่นานละ เวลามีน้อยเหลือ
มันนะเสียงเกมแม่งดังมากเลย ขอลดเหลือสักนิดก่อน
ทำไม่มีหัวใจ ภาพที่เคยเห็น ไม่มี อุ้ยไกลไกลอยู่ไกลอยู่
จงกำเนิดขึ้นมา
เอ็กโซเดียไม่ใช่
ไม่ใช่เว้ย
นี่ ไอ้เชี่ยมันมาแล้ว อย่าล่อกูมานะอย่าล่อนะอย่า
Hello, motherfucker.
ล่อมา จากวันนี้
Surprise, motherfucker.
<laughs>
เอ้าทำไมอ่ะผมเมื่อกี้ผมเปิดไฟดูเขาอยู่ชุบก่อน
เมื่อ กี้เห็นแวบๆนะ
ชุบ อ่ะ
เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆอ่ะ
ชุบก่อนชุบก่อน
ชุบก่อน
ผมเจอห้องแล้วเจอห้องแล้ว
แม่บอกให้เธอชุบก่อน
ห้องดี
เดี๋ยวนะ ขอดูทางออกไปหาทางออกแป๊บนึง
มาแล้วอยู่ข้างๆเลยเนี่ยนี่ห้องนี้ห้องนี้เลี้ยวซ้ายรอซิมเฟอร์
อยู่ไหนวะ
ชุบก่อนไม่อยากให้เราชุบก่อนนะ
เดี๋ยว ไม่มี perk ล่องหน
ไม่ได้
ประเด็นเนี่ย
อยู่ อยู่นี
กวนตีนชิบหาย่ กวนตีนชิบหายเลยพวกเราเนี่ย
อยู่ไหนกันนะ
ไอ้เหี้ยห้องนี้ไม่มีชิบหายแล้ว
ไม่รู้
อยู่ไหนกันนะ
ไม่รู้ไม่รู้กูไปละ
หาไม่เจอเลยเหรอ
ยังไม่มา
หาไม่เจอ
มันอยู่อีกห้องหนึ่งพี่อยู่คนละฝั่งกับผมอะ
อ้าวเหรอ
ใช่